psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมและทีวีดาวเทียมค่ะ ติดตามได้ในรายการของเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรงและช่วงเวลา แปดโมงเช้านะคะ วันนี้วันศุกร์สบายๆค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวที่ถือว่าเป็นคลื่นยักษ์ใหญ่นะคะ ในแวดวงของทีวีดาวเทียมและจานดาวเทียมจะต้องจับตามองไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือการแถลงข่าวของ RS นะคะและ psi ในการจับมือกันที่จะนำเสนอคอนเทนต์ดีๆ โดยเฉพาะคอนเทนต์ของฟุตบอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของลาลิกาสเปน รวมถึงฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เรามีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ และที่สำคัญเตรียมความพร้อมในระบบ เอช ดี ด้วยค่ะ มีความคมชัดแบบล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆ แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ นิกว่าในช่วงนี้เนี่ยเราไปพูดคุยกับผู้บริหารของช่อง Sun Channel นะคะ รวมถึงช่อง แปด ที่เขาจะมานำเสนอช่องต่างๆเหล่านี้ โปรแกรมเหล่านี้นะคะ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูในระบบ เอช ดี ค่ะ และผู้บริหารท่านนี้นี่เองค่ะ จะเป็นหัวหอกสำคัญนะคะ ในการที่จะนำพาคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้นะคะ มานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชม แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับฟังจากเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ก็มองว่าทั้งสองบริษัทเป็นบริษัท เรียกว่าได้รับความเชื่อถือจากคนคนดูทั่วไปนะครับ ถ้ามอง psi ก่อนผมก็มองว่าเป็นเจ้าแห่งกล่อง Set Top Box นะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็น บริษัทซึ่งมี กล่อง set top box มากที่สุด ในประเทศนะครับของตลาดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มองที่ RS ก็เป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์ผมว่าเราก็เป็น content provider ที่ที่สำคัญในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นการที่ร่วมมือกันครั้งนี้ผมมองว่า ผลประโยชน์ น่าจะกลับไปที่ผู้ชมทั่วประเทศที่จะได้รับ เขาเรียกว่าการรับชมที่ดีชัดคมชัดนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบ คือ วันนี้ถ้าเราไม่ เอช ดี เนี่ยเรา ตกแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ว่านวัตกรรมเปลี่ยนเร็วมากนะครับการรับชมของผู้ชมเนี่ยผมว่าถ้าใครได้ชม เอช ดี จริงๆเนี่ย จะลืม standard ไปเลย นะครับเหมือนเราเราทุกวันนี้เราชม เอช ดี เรารู้สึกว่าเราชินกับสิ่งนั้นเพราะเรา ไม่มีใครชอบอะไรที่มันไม่คมไม่ชัด แล้วประกอบกับถ้ายิ่งคอนเทนต์ที่ดีเนี่ย ผมเชื่อว่าใครก็ต้องอยากดูที่มันชัดถ้ามีโอกาสเพราะฉะนั้น มองเลยว่าทำไมเราถึงต้องเข้ามาสู่ระบบ เอช ดี กันเพราะว่าผมว่าวันนี้มันถึงเวลาของ เอช ดี แล้ว ฟุตบอลเนี่ยด้วยความที่ มันเป็นกีฬาที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาครับ มันจะตายก็ต่อเมื่อลูกมันออก เพราะฉะนั้น การเคลื่อนไหวมากๆเนี่ย คุณภาพของภาพเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าคุณสังเกตว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณภาพของการออกอากาศไม่ดี คุณจะเห็นลูกบอลเต็มสนามไปหมดมันจะซ้อน มันมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ทันกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดในการดูฟุตบอลก็คือความคมชัดแล้วก็คุณภาพของภาพแล้วก็คุณภาพของเสียงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น ฟุตบอลต้องคู่กับ เอช ดี เท่านั้นโดยหลักการแล้วนะคือฟุตบอลเนี่ยสำคัญที่สุดของเราช่วงนี้ก็คือ ลาลิกาสเปนนะครับซึ่งออกอากาศทาง Sun Channel นะครับซึ่งคุณจะได้ดู ลาลิกาสเปนครบสามร้อยแปดสิบแมตช์เต็มอิ่มทั้งฤดูกาลเริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหานะครับจนไปถึงปีหน้าเลยคุณก็จะได้ดูครบทุกๆคนในโลกรู้ว่าลีกลาลิกาสเปนเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่เพียงแต่ว่า เราไม่มีประวัติศาสตร์เหมือนฟุตบอลอังกฤษมันก็เลยทำให้ยังบูมไม่เท่ากับ ฟุตบอลอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่ RS นำเข้ามา ได้ลิขสิทธิ์เข้ามาเนี่ยผมถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อดีของคอฟุตบอลไทยนะครับที่จะได้ดูลีกดีๆของโลกแล้วผมว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาของการทำลีกตัวนี้นะครับผมว่า RS ประสบความสำเร็จในการที่ทำให้ลีกตัวนี้เป็นที่รู้จัก แล้วผมก็เชื่อว่าในอีกสองปีปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับรวมถึงถ้าเราได้สิทธิ์ต่อเนื่องผมเชื่อว่า ลาลิกาสเปนจะเป็นลีกที่ได้รับความนิยมไม่ได้แพ้ลีกอังกฤษหรือลีกอื่นๆครับผม ก็คือคือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าต่อให้เป็นคอฟุตบอลก็เถอะครับไม่มีใครที่จะดูฟุตบอล fever ขนาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคนดูฟุตบอลก็ต้องการพักเพราะเพราะฟุตบอลเนี่ยดูแล้วลุ้นแล้วก็เหนื่อย ผมเชื่อว่าในการพักของเขาเนี่ยผมพยายามหาคอนเทนต์ที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มนี้โดยตรงนะครับก็จะพยายามลดเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าความบันเทิงที่เป็นเรื่องของ mass ซะผมพยายามหาความบันเทิงอื่นๆที่ใกล้เคียงกับกลุ่มผู้บริโภคของเรา อาจจะเป็นเรื่องกีฬากีฬาอื่นๆนะครับหรือว่าถ้าเป็นรายการก็เป็นรายการสำหรับคอกีฬาที่เขาจะดูกันนะครับอย่างเช่น ตอนนี้เราก็พยายามที่จะหา กีฬาประเภทมวยนะครับผมว่าฟุตบอลกับมวยก็เป็นของคู่คู่กันนะครับน่าจะได้น่าจะได้ชมใน ใน Sun Channel นะครับหรือถ้าเกิดคุณได้ดูพวกข่าวสารต่างๆผมว่ามันก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ กีฬาฟุตบอล นะครับซึ่งซึ่งในข่าวกีฬาเราก็จะไม่ได้เน้นเฉพาะลีกลาลิกาสเปนเราก็จะมีทุกทุกทุกลีกผมว่าคนเขาดูดูบอลก็ก็ให้ความสนใจกับทุกลีกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าใน Sun Channel เราจะโฟกัสที่ลาลิกาสเปนแต่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นไม่ให้ลีกอื่นๆเข้ามาเข้ามาร่วมในการเสนอข่าวสาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับกับไฮไลท์ลาลีกานะครับ
บิลเบามีโอกาสบ้างครับซูไซต้าหยอดมาแล้วได้มงโอ้โหเป็น super save ครับ
จริงแล้วเวลานักกีฬาคนหนึ่งจะประกาศ retire เนี่ยมันมี มันมีปัจจัยหรือว่ามันมีอะไรที่มันมันมาทำให้เราต้องเลิกคะพี่
อยากให้ตัวเองดูดี
หยุดลาในจุดสูงสุด
ใน หยุดอ่าบางคนจะไม่ยอมแบบ
ชไมเคิล
เหมือนเป็นเราที่เราเลิกเราก็
อืม
ยังเป็นสิบเอ็ดตัวแรกอยู่
อืม
เจสัน พาโลโก เป็นนักแข่งสายเลือดใหม่ และเขาก็ยังคงจะรุ่งต่อไปตราบที่เขายังสามารถจะทำได้
หลักนโยบายที่เราวางไว้นะครับทั้ง หกสิบสี่ แมตช์ก็คุณก็สามารถดู หกสิบสี่ แมตช์ครบใน World Cup Channel นะครับซึ่งตอนนี้เราวางไว้สองช่องนะครับเพื่อเพราะว่ามันจะมีบางคู่ที่เตะชนกันนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ดูให้ครบเนี่ยคุณก็สามารถดูได้ทั้งทั้งสองช่อง ก็ ในสองช่องนั้นจะดูครบทุกแมตช์แต่ว่าในตัวฟรีทีวีก็ตามกฎของ ฟีฟ่า คุณก็สามารถดูได้ในฟรีทีวี ยี่สิบสอง แมตช์
สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสิบสี่ จะเป็นวันที่คนทั้งโลกและคนไทยทั้งประเทศรอคอย กับกระแสการกลับมาของศึกลูกหนัง สองพันสิบสี่ FIFA World Cup Brazil พร้อมแล้วที่จะระเบิดความมันขึ้นบนผืนแผ่นดินของอดีตแชมป์ฟุตบอลโลก ห้า สมัย บราซิล ประเทศที่เป็นศูนย์กลางทุกลมหายใจ จิตวิญญาณมีเพียงแต่ฟุตบอล ครั้งนี้กับการเป็นเจ้าภาพที่ขึ้นชื่อในเรื่องลีลาฟุตบอล พร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ลูกหนังคืน และในฐานะผู้ได้รับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแต่เพียงผู้เดียว บริษัท RS จำกัดมหาชน ขอรับหน้าที่สานต่อความยิ่งใหญ่เพื่อชาวไทย ถ่ายทอดสดส่งตรงจากขอบสนามทุกแมตช์การแข่งขัน สู่ทุกสายตาชาวไทย บนหน้าจอโทรทัศน์ เตรียมตัวเตรียมแรงเชียร์ให้พร้อม แล้วนับถอยหลังต้อนรับกระแส fever สุดยิ่งใหญ่ของศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ FIFA World Cup Brazil
ถ้าเกิดมีการถ่ายทอดในฟรีทีวีคุณก็อาจจะได้ดูก่อนสักครึ่งชั่วโมง อันนี้เราจะให้ดูตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ห้องแต่งตัวตั้งแต่เดินทาง น่าจะเป็นชั่วโมงชั่วโมง ที่คุณจะได้เรียกว่าได้ warm up ตัวเองในการดูเตรียมที่จะดูแมตช์สำคัญสำคัญงั้นคุณจะได้ดูตั้งแต่ไลฟ์สไตล์ตั้งแต่วิธีการเข้าสนามอะไรอย่างเงี้ยครับวิธีการประชุมวิธีการพูดคุยต่างๆ วิธีการบิวทีมคุณจะได้เห็นอารมณ์เหล่านั้นหมด ใน World Cup Channel ทั้งสองช่อง
เป็นยังไงล่ะคะ นี่แค่ภาพรวมเองเท่านั้นนะคะ ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นค่ะ ในมุมมองของ RS แน่นอนแหละว่าจะมีการนำคอนเทนต์ดีๆนะคะ โดยเฉพาะโปรแกรมของกีฬาที่หลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่า ต้องดู เอช ดี เท่านั้นแหละสำหรับฟุตบอลนะคะ เพราะเนื่องจากโอ้โหเทคโนโลยีมันพัฒนามาขนาดนี้แล้วนะคะ รวมถึงโปรแกรมของฟุตบอลอย่างที่บอก ถ้าใครนะได้มีโอกาสที่จะดูในโปรแกรมแบบนี้นะคะ ในระบบมีความคมชัดสูงแบบ เอช ดี คุณจะลืมระบบแบบ standard ระบบมาตรฐานไปเลยทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ RS เนี่ยแน่นอนแหละเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะลาลิกาสเปน สาม ปีซ้อน รวมถึงโปรแกรมของฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถที่จะติดตามได้ค่ะ ทางฝั่งของ psi อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีบล็อกรุ่นใหม่ psi โอ ทู Digital ค่ะ รองรับในเรื่องของระบบ เอช ดี แล้วนะคะ ถ้าใครตอนนี้เนี่ยที่อยากจะแบบอยากจะจับจองเป็นเจ้าของแล้วใจเย็นๆค่ะ รอก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบ นี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนเบรกหน้าค่ะ เรามีรายละเอียดของโปรแกรมเหล่านี้นะคะ รวมถึงช่อง แปด ด้วยที่ดิ้งบอกว่า โอ้โห มันดังเหลือเกินคอละครนี่กดผ่านช่องนี้ไม่ได้เลยทีเดียวเลยนะคะจะต้องหยุดไว้เบรกไว้เพื่อดูละครดังจากช่องแปดรวมถึงรายการอื่นๆด้วยนะคะที่เป็นกระแสให้เราได้ติดตามจะเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ